สวัสดีครับ <coughs> เกียรติครับ มาอีกแล้วมื้อนี้ มาพ้อกันในเวลา 4 โมงเช้า 10 นาฬิกา
สวัสดีค่ะ โอ้ย อาตมา ยุงมาหลายแท้บัดนี้
นี่สวยนี่จักหน่อย
มาฉีดยุง ยุงมาละแตกมาหลายแท้ จำได้ยุงออกมาบ่
ฉีดมื้อใด ฉีดมื้อวานบ่
มื้อเช้านี่ก็มา มื้อวานนี่ฉีดฝ่ายนี่ มื้อเช้าฉีดฝ่ายนั่น ยุงออกจากป่ามาบ่ มาสวยคือเก่าหั่นล่ะพี่น้องเอ้ย
3 4 โมง
ฝนสมางดเนาะ ฝนสมาคือบ่ตกเนาะ ทางผีทางฝุ่นตกอยู่บ่พี่น้อง
ก็ปกปกแปลกๆ คือกันนี่ไม่ได้
ย่อยปอกแป๊กปอกแป๊ก เอาเห็ด เอาเห็ดเกิด
เอาเห็ดปวก เอาเห็ดปวก
ไผได้ มีผู้ใดอยู่บ่
บ่มีแล้ว
ทางบ้านพี่น้องออกแล้วบ่เห็ดปวก หรือได้กินหลายเทื่อแล้วบ่ <laughs> ถามหาตั้งแต่เห็ดแต่หาวดอก ถามหาแต่หน่อไม้ดอก คือสิได้เนาะพี่น้องเนาะ ฝนตกดี โอ้ย ยุงมันเหย้าบ่หำ มันคือบ่บินหลายแท้ คู่มื้อคู่เว็นคือบ่มี มื้อนี้เขามาฉีดยุงคือบ่มี <laughs> ท้าทายบ่เหรอ
มันเมาควัน
เมาควันบินไปทั่วทีปบ่ ท้าทายควันบ่
ผู้ใดเข้ามาเบิ่งอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ซับสไครบ์นำแหน่เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆ ออกมา ฝากคอมเมนต์มานำ ในยูทูบก็ฤทธิชัย สุดอุ่น ในเฟซบุ๊กก็ฤทธิชัย สุดอุ่น ไปเข้ามาก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์นำก็ได้
ไว้บ่ไกลหนึ่ง
เฮ็ดหยัง
จักสิได้ยินหรือบ่
ยิน
เมาแต่ก้มเฮ็ดงาน คันเงยขึ้นสิได้ยินอยู่แล้ว ยามก้มมันสิบ่ได้ยินติ เนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดเห็ดหาวออก อิ่มแล้วบ่ ถามไผก็มีแต่ว่าได้เห็ด กินเห็ด เขาว่า ช่วงนี้ <laughs> ช่วงนี้กินเห็ดกินปลา หน่อไม้เดี๋ยว ช่วงเห็ดบ่ทันได้เกิดก็กินหมูกินไก่ เก็บก็ได้อยู่เด้ล่ะพี่น้อง เห็ดก็ได้ ป๊าดโธ่ มันบ่เหย้าเด้หำ นี่มันกินคนจนมาเลือด ไปบ่เป็นผู้ตัวนี้ บ่ได้เหย้ายาเด้นี่
บ่เหย้าโอซามันได้ <coughs> บ่กัดคน
บ่กัดจั่งได้เลือดเต็มท้อง ตบจนไปบ่ จนบินบ่ไป ไก่เจ้าคือออกบ่สุโตคักแท้
จักออกซ้ำมัน
แต่ผู้พี่มาก่อนดอก โอ้ บ่ฮงแม่มนอุ้ยปุ้ย สาออกเบิด เอาอันหญ้าไปโปกเขาไว้ สาหญ้าออกเบิด
แดงเอาเขาทีเดียว
เคลียร์ดีคัก มันบ่ได้บริหารค่ะ <laughs> ขังมันไว้ได้ บ่ได้บริหารบ่ ออกมาเทื่อเดียวเคลียร์ ตัดอีกเที่ยวนี้ เบิดนี่ก็ยังอยู่ชุดเดียวนี่ค่ะ เฮาคือบ่ทันได้ให้ค่าบินจักบาท
บ่ทันได้ให้อยู่ไปได้
<laughs> สิพอบ่ล่ะ
สีขาวดำมันนี่ ยังอยู่บ่แม่นบ่
สีขาวดำก็เบิดซ้ำนั่นล่ะ เฮ็ดเบิดเลยเด้
ขาวดำ สีขาวดำเบิดเลยบ่
เบิดแล้วซ้ำนั่นน่ะ
มันคือจะเบิดไป
เบิดตัวของเอาไปขายแล้ว
สีอันนี้ สีรวม
อย่างละชุด
สีรวมอย่างละเกาะ
คนอย่างละเกาะ มันสีเดียว
อย่างละเกาะสิบ่ได้บ่จัก 10
บ่ได้ ตะกี้คือจั่งได๋นี่นะ กับม่วนนี่นะ ม่วนย่างนี่นะ ให้ค่าริบบิ้นก็ได้
เฮ็ดให้ค่าริบบิ้น บ่ได้ค่าแฮง
ว่าค่าแฮงเอาก่อนแบบนี้แหล้ว ค่าริบบิ้นก็นำหลังสุดที่
ตั้งแต่ 700 อ้าว อีเหล่มาอีกแล้วเว้ย
เจ้าของบ่อยู่ติ
บ่มีให้กินแน่มื้อนี้ อยู่หั่นละ นอนลง แม่ ไปเล่นกับบักซีอิ๊วบ่
ซีอิ๊วมันนอนแล้ว อย่ามาหามันดูหลาย ยามมันไปนำพามันไปเลาะดีดี มื้อเช้านี่บ่ไปไกลจักเทื่อ สวยจังปล่อย ฝนดินเด้มื้อเช้า
และนอนอยู่หั่นล่ะ รู้จักความอยู่ตัว
จักเนื้อนอนหากิน จักสิเลี้ยงหมา จักสิเลี้ยงไก่พี่น้องเอ้ย บื้ย แม่ได้ตบสี่ตัวเลยเด้หำ
มันบ่กัดข้อยนี่ล่ะ มันบ่กัดเขาเลยล่ะ
บ่กัดตัวไก่พะโล้ อยู่ไก่พะโล้ บ่ได้เอารถไปขี่ได้ ตั้งแต่วันศีลพุ้น จนสิฮอดวันศีลอีกก็บ่ทันได้ขี่
แม่นมื้อนี้บ่ หรือมื้ออื่น
ฮะ
วันพระมื้ออื่น
มื้อนี้วันที่เท่าไหร่
โอ้โห 8 29
วันพระวันที่ 30
มื้ออื่น
สองบ่ทัน
บ่ทันใส่บาตร ตื่นสวยมื้อ
เห็นแต่แม่จัน สองบ่ได้หดสวนเด้ เหี่ยวเป่าตาออกบ่จักมื้อแลง มันบ่หดเป็นก็ได้ โอ้ย เหยียดขาออกบ่ดีไว้ยุงกิน อึ เอาเข้ามาไว้ <laughs> เอามาขดสมาธิเต็มไว้ เฮ็ดวับวับอยู่ก็บ่ได้ สิง่าย มันคือบ่มาหาแม่หำพัดลม บังไว้เบิดเว้ย ผู้ใหญ่หลายบังไว้ ข้าวน้ำคือสิหว่านแล้วเบิดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ สิงามแล้วบ่จักผู้หว่านก่อนเนาะ
เอ้ย ไกลอยู่พอสมควรแล้วบ่พี่น้อง เฮิงเติบแล้วแหม ลงคลิปหลาย ลงคลิปยาวหลาย บ่อยากเบิ่งเลย สิเบื่อกันก่อน เอาคลิปน้อยๆ สั้นๆ นี่แหละ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ใครเข้ามาก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆ ออกมานำนะ กดไลค์ กดแชร์ ได้คอมเมนต์นำก็ได้ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย
อย่าลืมยายกับหลานเด้อ สวัสดีค่ะ